สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะพามาฟังนะครับกับคุณภาพนะครับของลำโพง edifier g two hundred ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับพี่อันจะเปิดนะครับกับคุณภาพเสียงนะครับของโทรศัพท์มือถือนะครับในความเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้คือมือถือนะครับที่เปิดเสียงเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
รถไฟจะไปโคราชพอมันตกทางฟ้าไปโผล่ที่ราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไถเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดดีๆ ไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ บี เอ็ม เอฟ รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือไปเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกันก็เข้าใจว่าชีวิต
อันนี้นะครับก็คือนะครับคุณภาพเสียงนะครับไม่ว่าคุณจะเปิดยี่ห้อไหนนะมันก็จะแดงประมาณนี้นะครับกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและตัวนี้นะครับก็จะช่วยนะครับให้คุณภาพเสียงดีขึ้นมาคุณอย่าไปเปรียบเทียบนะครับกับไอ้พวกลำโพงนะครับสี่ดอกใหญ่ๆนี้นะครับมันก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับเพราะจำนวนลำโพงก็ดอกก็แพ้ไปแล้วนะครับแต่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราต้องการคุณภาพนะครับที่มันดีกว่ามือถือนะครับก็ตัวนี้นะครับได้เลยมาเรามาเปิดกันก่อนเลยนะจ๊ะ
Power on.
อ่า power on เห็นไหมเดี๋ยวพี่อันจะเปิดให้ฟังก่อนนะครับ
Device connected.
ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับถ้าเกิดเราเปิดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในโหมดที่ปิดไฟนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับเราอยู่ได้เจ็ดชั่วโมงเพราะ edifier นะครับบอกว่าตัวเนี้ยได้เจ็ดชั่วโมงในโหมด ที่เรียกว่าปิดไฟซึ่งพี่อันลองนะครับเขาทำได้จริงนะครับเดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับ อันนี้คือโหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
รถไฟจะไปโคราชพอมันตกดังฟ้าไปโผล่ที่ราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไถเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดดีๆ ไม่ว่าจะรถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ บี เอ็ม เอฟ รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกันก็เข้าใจว่าชีวิตควรจะมีความสุขแต่บางครั้งชีวิตจริงมันก็ไม่สนุกมีความหวังเท่ากับเหรียญที่ไว้หยอดกระปุกออกไปขับรถเล่นอย่างตกกระลุกอุ๊กแล้ว
อ่ะถ้าเกิดคุณนะครับเปิดด้วยความดังขนาดนี้นะครับก็แบบโหมดปิดไฟนะได้เจ็ดชั่วโมงจริงพี่อันลองมาแล้วแต่คราวนี้นะครับเราคงจะไม่ฟังแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเดี๋ยวพี่อันจะให้ดูนะครับว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้โหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เหมือนตอนโดนแม่มาปลุกตอนเช้าตื่นจากฝันมากินข้าวชีวิตฉันถึงไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวแต่ว่าเส้นทางฝันฉันวาดเอาไว้อีกตั้งยาวเพียงแค่มันอาจจะต้องคิดหน่อยคิดคิดหน่อยตังก็ไม่ค่อยมีมันเหลืออยู่นิดนิดหน่อยก็เลยต้องฟิตหน่อยฟิตฟิตหน่อยเดินมาไกลแล้วฉันจะไม่ถอยรถไฟจะไปโคราชพอมันตดดังปาดไปโผล่ที่ราชบุรี รถเมล์รถยนต์รถไทยเราเองจะไปคันไหนก็ลองคิดดิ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 รถยนต์รถเก๋งจักรยานซาเล้งมอไซค์ขี่รถไฟรถอีแตนแล้วก็ไปหรือว่าจะนั่งเรือใบเดินทางไกลเป็นโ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 ลฉันว่ามันก็ถึงจุดหมายได้เหมือนกันจากสุพรรณบุรีไปถึงเพชรบุรีวนกลับมาใช้ชีวิตในแบงคอกซิตี้บางทีมันก็งงบางทีมันก็หลงบางคนบอกให้โค้งบางคนบอกให้ตรงก็ทุกคนมีเส้นทางเดินหรือว่าเส้นทางไปไม่เกี่ยวว่ามันจะเป็นเส้นทางใดชีวิตมันสั้นเกินไปอยู่ในโลกกว้างใหญ่ถ้าชักช้าแล้วมันจะไปถึงไหมแค่
ทีเด้
เธอทำแบบนี้มันทุกที
เธอชอบทำเป็นคลุกคลีอยากได้มากกว่านั้นเอาอีกครั้งมากกว่าทุกที
อยากได้มากกว่านั้นเอาอีกครั้ง สาวๆทำมีอีกไหมพี่
แล้วจะเอาอีกไหมอ่ะ
มันนี่มีอีกไหมพี่
แล้วจะเอาอีกไหมอ่ะ
ของดีๆพี่มีอีกไหมพี่
แล้วจะเอาอีกไหมอ่ะ
เราพี่มีอีกไหม
เอาอีกไหม
พี่มีอีกไหม
เอาอีกไหมอ่ะ
I just wanna know ว่าอะไรที่เธอต้องการทำอะไรก็ยังไม่ตรงกับใจของคนอย่างเธอสักอย่างหรือว่าต้องแร ปแรปพี่เดินทำแต่
Rap rap
mass mass เธอก็เลยไม่ชอบเธอบอกว่าเธอชอบฟังแต่แรปแท้พยายามจะแรปแต่เธอไม่ฟัง
mass mass yeah yep
ฉันแรปแบบเขาไม่ทันงั้น mass แบบนี้ละกันอย่างน้อยกระเป๋าก็มีแบงค์พันที่เธอต้องการมันไม่ใช่เงิน
yeah no
อะไรที่ขาดที่เกิน
okay
ก็เป็นของฉันแบบนี้จะเอาอะไรกับฉันก็ฉันมีแบงค์พันเธอดันต้องการแบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยอ่ะ
เป็นคนดีแต่เธอดันชอบ bad boy เธอไม่ชอบเพลง
Bad boy
mass เธอชอบเพลงแรป
yeah yeah
แต่ว่าฉันมันดันเป็นคนรักน้อย
Let's go
เงินทองพี่ก็มีบ้านช่องพี่ก็มีงานการพี่ก็ดีแต่ว่าเธอไม่เอา
ลองดูอีกสักทีลองดูอยู่ทั้งปี Come on baby มันไม่ได้ดังใจของเธอสักทีอ่ะ
ของทำให้ เธอนั้นพอใจสิ่งที่ให้เธอไปเนี่ยมันจะพอไหม
เธอบอกฉันทีเด้
เธอทำแบบนี้มันทุกที
เธอชอบทำเป็นคลุกคลีอยากได้มากกว่านั้นเอาอีกครั้งมากกว่าทุกที
อยากได้มากกว่านั้นเอาอีกครั้ง สาวๆทำอีกไหมพี่
แล้วจะเอาอีกไหมอ่ะ
ไอ้มันนี่มีอีกไหมพี่
แล้วจะเอาอีกไหมอ่ะ
ของดีๆพี่มีอีกไหมพี่
แล้วจะเอาอีกไหมอ่ะ
เราพี่มีอีกไหม
เอาอีกไหม
พี่มีอีกไหม
I can see your voice. ด่าคนที่ฉันเคยรัก
อ่ะก็จะเห็นนะครับว่าทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเกิดคุณนะครับฟังเพลงแบบเบสหนักๆก็ยังไม่ได้นะ
ทุกๆคนชูมือ put your hands up คนไทยลุกฮือ now stand up มารวม
อ่ะก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเกิดเป็นเบสใหญ่ๆอ่ะยังไงก็ต้องใช้แบบไอ้พวกดอกใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเพลงทั่วไปนะครับ อ่าเป็นเพลงป๊อปนะครับ เป็นเพลงอะคูสติกนะครับ เพลงแจ๊สเพลงอะไรเงี้ยหรือที่ เบสอะไรไม่ค่อยหนักนะครับ หรือว่าไม่ต้องใช้อะไรแบบแรงๆกระแทกเยอะๆนะครับ ตัวนี้ทำได้ดีมากๆครับ ถือว่าเป็นตัวที่ทำได้ดีมากๆ แล้วก็มีลูกเล่นไฟ เนี่ยนะครับ อาร์ จี บี ด้วยนะจ๊ะ ก็สวยงามครับผม โอเคครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ